สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม Ragnarok Origin Online นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเกมก็ได้มีการอัปเดต patch เข้ามานะครับผมเป็น patch กิจกรรมใหม่นะครับกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะครับ ภายในกิจกรรมคริสต์มาสนั้นก็จะเป็นช่วงเฟสที่หนึ่งก่อนเลยละกันนะครับผมก็ยังมีอีเวนท์ที่เข้ามายังไม่ครบสักเท่าไหร่แต่ว่าภายในเฟสนี้นั้นจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยละกันนะครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามกันไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะ ไอคอนคริสต์มาสอีเวนต์นะครับก็จะอยู่ตรงด้านซ้ายบนนะครับผมอ่ะตรงกลางหน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะสามารถกดเข้าไปได้ตรงนี้เลยเนาะซึ่งภายในอีเวนต์ตรงนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมที่ปลดล็อกแล้วทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันจะได้แก่ Snow Gun Fight นะครับ Story Quest Sparking Tea และ Event Shop นะครับทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันเนาะแต่ว่าก็ยังมีตัวของ Reindeer Race นะครับอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละอันกันเลยละกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมก็เริ่มจากตัวของ Story Quest กันก่อนเลยละกันนะครับ ส่วนของ Story Quest นั้นก็เหมือนกิจกรรมที่ผ่านมาเลยนะครับผมอ่ะ ก็จะเหมือนตัวของ Quest Awakening ที่เป็น patch ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมก็ทางตัวเกมเนี่ยให้เราทำการเดิน Quest Story เกี่ยวกับ อีเวนต์คริสต์มาสนะครับเพื่อที่จะได้รับของต่างๆมากมายนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยละกันว่าของรางวัลเนี่ยค่อนข้างแจกกันคุ้มค่ากันมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวันแรกนะครับก็จะมีเฟืองแดงนะครับบัตรเรียกสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัวของเศษเฟืองที่นำไปหลอมเป็นตัวของรีลูนสีแดงนะครับผมอ่ะแล้วก็มีซาอา Snow Dust ด้วยนะครับที่จะเอาไปแลกของรางวัลและยังมีของวันถัดๆไปที่เขาจะเปิดให้ในแต่ละวันด้วยไม่ว่าจะเป็นแพ็คหินตีบวกโน่นนี่นั่นนะครับบัตรกาชานะครับผมอ่ะไข่เฟืองแล้วก็อีกอื่นๆมากมายนะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะครับไปจนถึงวันที่ สี่ เดือนหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับผมยาวๆไปจนถึงปีใหม่กันเลยนะครับที่จะให้เราเล่นกันนะฮะตรงนี้เองก็จะเป็นจุดแรกที่เราจะได้รับของรางวัลกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นตัวของ Snow Gun Fight นั่นเองนะครับซึ่ง Snow Gun Fight เนี่ยจะเป็นอีเวนท์ที่คล้ายกับปืนฉีดน้ำเลยนะครับผมซึ่งภายใน quest นี้นั้นก็จะมีของรางวัลที่แจกค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยเราสามารถกดดูได้ที่ quest ตรงนี้นั่นเองนะครับจะมี quest ตั้งแต่ Daily Quest รายวันนะครับรายสัปดาห์นะครับอ่ะแล้วก็ quest ท้าทายที่เขาจะให้เราเล่นภายในช่วงนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า quest ทุกอย่างเหมือนปืนฉีดน้ำเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Daily รายวันเก็บคะแนนในช่วงท้าทายนะครับ quest รายสัปดาห์เองก็ตามนะครับขึ้น rank นั้น rank นู้น rank นี้นะครับเก็บแต้มให้ถึงตามที่กำหนดก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับอ่ะก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าผงพริกไทยนะครับผมจะเรียกมันว่าผงพริกไทยละกันเนาะที่จะเอาไปแลกพวกของเสาตอก statue นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็มีพวก อ่า Snow Dust ด้วยนะครับที่จะไปได้ของรางวัลหลังจากนี้อีกนะครับแล้วก็มีการแจกขนแล้วก็เพชรรายวันนิดๆหน่อยๆนะครับให้กับเราด้วยนะครับก็ถือว่ารางวัลเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ากันอยู่พอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับส่วนรายละเอียดการเล่นของกิจกรรมนี้นะครับสามารถกดดูได้ที่ช่วยเหลือนะครับเขาบอกว่ายิ่งอยู่นานเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้คะแนนเยอะมากขึ้นก็จะเป็นการใช้ปืนยิงสังหาร monster นะครับแล้วก็จะมีปืนแนะนำไม่ว่าจะเป็น Beam Gun Ranger Black Hole นู่นนี่นั่นนะครับที่จะเป็นรูปแบบการเล่นคล้ายกับอ่าตัวของสงกรานต์นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ลองไปเล่นกันดูละกันนะครับจับคู่ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ คน สามารถเล่นคนเดียวก็ได้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนาะไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับก็ลองไปเล่นกันดูละกันนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์หลักของเรานั่นเองนะครับก็จะอยู่ตรงที่ Sparking Tree ตรงกลางเลยนะครับผมเรากดเข้าไปดูปุ๊บนะฮะตรงกิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะมีแบ่งแยกออกเป็นทั้งหมดสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนในเรื่องของการตีบอสก่อนละกันเนาะตีบอสแล้วก็ตีมินิบอสภายในเกมนี้นะครับซึ่งเขาจะมีตัวสัตว์เข้ามาใหม่หรือว่า monster เข้ามาใหม่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันซึ่งตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นบอส monster ปรากฏอยู่หน้ากลางจอด้านซ้ายบนนะครับผมสามารถกดไปได้เลยสำหรับตรงนี้เนาะถ้าหากว่าเราเห็นว่าบอสเกิดแล้วแต่ถ้าว่ายังเห็นบอสไม่เกิดเนี่ยทีวีมันก็จะเป็นซ่าๆนะครับผมเหมือนว่าอ่าโทรทัศน์มันไม่มีสัญญาณเนาะอ่ะมันจะเกิดตรงนี้นะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเกิดบอสที่เป็นตัวของบอสเนี่ยยี่สิบนาทีเกิดหนึ่งครั้งและตัวมินิบอสเนี่ยจะเกิดทุกสิบนาทีนะครับผมแล้วก็เกิดกันหลายตัวกันเลยทีเดียวสามารถไปได้หลาย map นะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ map ส่วนบอสเนี่ยก็จะอยู่ที่ fix ว่าอยู่ที่พายอนเสานั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะพายอนเสาเนาะ อืมตรงนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับแบบนี้เผื่อว่าใครจะล่าบอสนะครับโดยอีเวนต์นี้นะครับผมในเรื่องของการตีมินิบอสของรางวัลที่เราจะได้นั้นก็คล้ายๆกับการตีมินิบอสทั่วไปเลยแต่ก็จะมีของรางวัลที่แถมเข้ามาให้เรานะครับก็จะเป็นตัวของกล่องในการสุ่มอุปกรณ์ในการส่งออเดอร์นะครับที่เราจะพูดถึงหลังจากนี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็มีตัว Stardust ที่จะเอาไปแลกของรางวัลอีกด้วยนะครับรวมถึงบอสเองนะครับก็การันตีว่าจะมีการ drop การ์ดทุกๆหนึ่งตัวและจะ drop ทั้งหมดหนึ่งใบนะครับสุ่มให้ทุกคนเลยนะครับผมไม่เหมือนกิจกรรม Awakening ก่อนหน้านี้ที่อันดับต้นๆจะมีโอกาสได้สูงแต่ว่าตัวของบอสตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่อันดับเท่าไหร่คุณมีสิทธิ์ลุ้นการ์ดทุกคนนะครับก็จะแบ่งแยกทั้งหมดของรางวัลนะครับในเรื่องของการตีบอสจะมีรางวัลส่วนตัวสามรางวัลเหมือนกันแล้วก็รางวัล team reward สามรางวัลเช่นกันนะครับถ้าหากใครที่อยากลุ้นการ์ดเยอะๆจะไปแปะรางวัลส่วนตัวก่อนสามรอบแล้วก็มาเก็บ team reward ทีหลังก็ได้เช่นกันเพื่อให้เราได้มีโอกาสที่จะได้การ์ดเยอะขึ้นนั่นเองนะครับระยะเวลาก็เท่ากันเนาะอ่ะจนถึงวันที่สี่นะครับผมมกราเช่นกันนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยของรางวัลที่จะ drop จากตัวของเรนเดียก็จะมีของตามนี้ด้วยนะครับให้เราดูว่าจะมี drop อะไรบ้างนะฮะนี่ก็จะมีการ์ด Evil Reindeer ที่เป็นการ์ดสีม่วงด้วยนะครับผมอืม การ์ดพวกนี้เองเนี่ยสามารถนำไปยัดสมุดเพื่อที่จะเพิ่ม Max เอช พี ให้กับเรา สามเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวของอันโตนิโอนะครับผมหรือว่าการ์ดบอสซันต้านั่นเองนะครับของรางวัลก็จะตามนี้เลยเศษจิ๊กซอว์คุ้มๆนะครับผมแล้วก็จะได้กล่องตรงนี้นะคะที่บอกไปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าถ้าหากเปิดมาแล้วเนี่ย จะได้ของรางวัลที่มันจะเป็นออเดอร์เอามาส่งนะครับ อันนี้เนี่ยเปิดออกมาแล้วก็จะได้สุ่มของนะครับ แล้วก็จะมีกล่องสีทองที่จะฆ่าจากบอสได้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องเลือกนั่นเองนะครับ พอเราได้ของเสร็จเรียบร้อยนู่นนี่นั่นแล้วนะครับ ก็ทำการสุ่มนะครับผมสมมุติว่าตัวเนี้ยของผมเนี่ยทำไปแล้ว quest เมื่อตอนเช้าก็คือเคลียร์เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้กล่องสุ่มมาของผมเนี่ยสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มันจะมีกล่องเลือกอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอหาดูแป๊บหนึ่งนะฮะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล่องที่มันจะเลือกชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งที่เราขาดได้นะครับผมก็สามารถเลือกชิ้นส่วนที่ขาดได้นะครับก็วันหนึ่งนั่นแหละได้ทั้งหมดหกกล่องด้วยกันขาดอันไหนก็เลือกอันนั้นได้นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของการทำ quest guild นะครับผมหรือว่า quest ออเดอร์ที่เราทำการส่งกันต่อเลยละกันนะครับซึ่ง quest guild หรือ quest ออเดอร์เนี่ยก็จะแยกส่วนรางวัลเนี่ยทั้งหมดสองส่วนด้วยกันรางวัลส่วนที่หนึ่งจะเป็นรางวัลส่วนตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาจะให้ออเดอร์เรามาทั้งหมดสามชนิดต่อวันนะครับก็จะอยู่ตรงด้านขวาบนตรงอ่าก็อยู่ตรงด้านซ้ายบนตรงนี้เลยนะครับถ้าหากว่าเราทำตามเงื่อนไขที่กำหนดแล้วนะครับผมเราก็จะได้รับของรางวัลหรือว่าเป็นคะแนนสำหรับรางวัลส่วนตัวนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะอ่ะเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยถ้าเราส่งของรางวัลแต่ละอย่างได้นะครับจะมีพวกเหรียญมงเหรียญแมวอ่ะนะไข่กาชานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ Snow Dust นั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้เองนะครับถ้าหากว่าเราส่งของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรายังสามารถนะครับส่งออเดอร์หรือว่าของที่เราเหลือเนี่ยไปให้เพื่อนได้ด้วยนะครับโดยการเลือกนะครับออเดอร์ที่เราต้องการที่จะส่งให้เพื่อนแบบของเรามีเหลือนะครับก็กดส่งไปได้เลยนะครับพอเราส่งไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลด้วยเช่นกันนะครับซึ่งออเดอร์ในการช่วยเหลือเนี่ยก็จะช่วยได้วันละสามรอบเช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันด้วยนะครับเพราะว่าได้ของรางวัลที่ค่อนข้างคุ้มค่ากันด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่า Snow Dust นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของรางวัลแล้วเนี่ยก็จะตัดไปที่ในเรื่องของรางวัล Reward กันบ้างละกันนะครับซึ่ง Reward เนี่ยจะแบ่งทั้งหมดเป็นสองส่วนนะครับรางวัลส่วนตัวจะอยู่ตรงด้านล่างเลยนะครับซึ่งรางวัลส่วนตัวเนี่ยจะมีให้เก็บคะแนนนะครับไปจนถึงอ่ะตรงนี้เลยนะครับ หกพัน คะแนนจะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายรวมจนถึงการ์ดบอสด้วยเช่นกันหากว่าใครแบบว่าดวงไม่ดีแล้วเนี่ย ไม่ตีบอสไม่ drop เข้าตัวสักใบเลยเราก็ยังได้การ์ดบอสจากตรงนี้ด้วยนะครับผมถ้าหากทำทุกวันทำเป็นประจำจนครบแล้วเนี่ยคุณได้รับตรงนี้แน่นอนนะครับภายในสิบวันเพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยจะได้ทั้งหมดหกร้อยคะแนนรอบตัวเองสามร้อยคะแนนนะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนอีกสามร้อยคะแนนก็จะกลายเป็นหกร้อยพอดีนะครับผมนี่จะมีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับตั้งแต่เพชรหินตีบวกนู่นนี่นั่นนะครับผมอ่ะนี่มีให้เราแบบว่าใช้จ่ายกันแบบสายฟรียิ้มกันแน่นอนนะครับกิจกรรมนี้เนาะเออแจกกันเยอะๆมากเลยทีเดียวนะครับทีนี้เนี่ยต่อไปก็จะเป็นรางวัลส่วนของกิลนะครับซึ่งในส่วนของกิลเนี่ยเขาจะต้องนับรางวัลจากด้านบนนะครับซึ่งด้านบนก็จะอยู่ตรงด้านบนตรงนี้เลยเนาะ ของรางวัลของกิลเนี่ยจะมีหลายขั้นตอนด้วยกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งที่จะมีแจกตั้งแต่พวกแพ็กหินตีบวกนะครับผมกล่องเลือกหินตีอ่าหินกันแตกนะครับผมอ่ะแล้วก็หินกันแตกอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็เพชรนะครับ ซึ่งของรางวัลเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราทำการเพิ่มระดับแต้มถึงตามที่กำหนดของกิลนะครับนี่ทั้งกิลทำรวมกันได้ เจ็ดหมื่น แต้มนะครับได้ขั้นตอนที่หนึ่งขึ้นมาเป็น แสนสองหมื่น แต้มนะครับจะได้ขั้นตอนที่สองของรางวัลก็จะเพิ่มขึ้นอีกมีขนนกดำขนนกขาวให้เราด้วยนะครับขั้นตอนที่สามก็จะมีขึ้นอีกไม่ว่าจะเป็นเหรียญมงเหรียญแมวนะครับผมอ่ะกล่องเลือกซีจิวนะครับผมหรือว่าเฟืองแดงนะครับไข่สุ่มเฟืองแดงเองเช่นกันนะครับไปจนถึงลำดับที่สี่ก็จะเป็นลำดับสุดท้ายแล้วนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็จะได้ของรางวัลกันเบิ่มๆกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เองถ้าหากใครอยู่กิลที่ใหญ่ๆนะครับก็อย่าลืมให้คนในกิลเนี่ยทำกันให้ครบทุกคนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับของรางวัลกันทั่วหน้านั่นเองส่วนเงื่อนไขการรับรางวัลของกิลเนี่ยเราจะเริ่มรับของรางวัลได้ก็ต่อเมื่อเรามีกิลที่เล่นอยู่นะครับหรือจอยกิลไหนก็ได้สกิลหนึ่งนะครับผมและทำคะแนนส่วนบุคคลถึง สี่พันห้าร้อย แต้มนะครับผมแล้วก็จะให้รับรางวัลได้ที่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนั่นเองนะครับผมตอนเที่ยงคืนนะครับอ่ะตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็ได้รับของรางวัล ส่วนตัวผมก็ต้องการตีบวกนะฮะช่วงนี้เนี่ยก็อาวุธยังไม่บวกสิบแปดสักทียังค้างอยู่สิบเจ็ดอยู่ก็กะว่าเดี๋ยวได้ตรงนี้ไปก็จะไปตีบวกกันต่อนะครับอ่ะวัยรุ่นตีบวกก็วุ่นวายว้าวุ่นกันนิดนึงนะครับผมสำหรับตรงนี้ก็จบกันไปกิจกรรมนะครับสำหรับตรงนี้ และส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของ Event Shop ด้านขวาล่างนะครับซึ่ง Event Shop ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านค้าแลกคะแนนนั่นเองนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีแถบที่สองออกมาที่ชื่อว่า Festival Shop นะครับ ซึ่งภายใน Festival Shop เนี่ยก็จะมีของรางวัลที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมที่จะให้เราแลกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Purple Card Set นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตการ์ดแบบเลือกนะครับเป็นการ์ดม่วงนั่นเองมีทุกตัวภายในเกมที่เป็นการ์ดม่วงซึ่งจะแบ่งเป็นสี่เซตด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของพวกอ่าโกเบลเอยหรือว่าตัวของกามเบบี้อะไรพวกนี้ก็มีเช่นกันนะครับผมอ่ะส่วนตัวเองเนี่ยผมก็มองหาตัวของกามเบบี้นะครับหรือว่าใครจะหาตัวของครูเซอร์อะไรพวกนี้ขาดอันไหนก็เลือกอันนั้นนะครับกามเบบี้ก็จะอยู่แพ็คที่สองเนาะอ่ะอันนี้นั่นเองนะครับเผื่อว่าใครจะเอาไปทำเซต Empower ส่วนตัวผมก็เล็งอันนี้เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องนำมาเพื่อขึ้นเซต Empower เป็นสองดาวด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับแต่นอกจากตัวของแพ็คในการเลือกการ์ดตรงนี้แล้วสำหรับ ห้าพัน Snow Dust เนี่ยก็ยังมีอื่นๆเพิ่มขึ้นอีกไม่ว่าจะเป็นพวกของการ์ดเรนเดียเอ้ยนะครับอ่ะตัวของ Nebula Path นะครับผมอ่ะสำหรับการเลือกสี่แถวขึ้นไปนะครับตายงตายศใครจะเอาไปอัพยศอะไรพวกนี้นะครับเลื่อนไปด้านล่างนะครับผมยังมีของที่อยากจะแลกอีกไม่ว่าจะเป็นตัวของขนนกขาวห้าสิบกล่องขนนกดำอีกหนึ่งร้อยกล่องนะครับกับขนนกส้มนะครับที่อยากจะทำแล้วก็พวกแพ็คหินตีบวกหินกันแตกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเลือกแลกตามใจชอบได้เลยพวกบัตรกระชองกาชาก็เหมือนกับ Awakening นั่นแหละนะครับแต่ก็จะมีของข้างบนที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมที่จะให้เราเนี่ยทำการนำไปแลกของรางวัลนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยส่วนสุดท้ายนะครับผมก็จะอยู่ในหน้าของ อาร์ โอ Shop นะกันนะครับผมก็จะเป็นส่วนที่จะเป็นแพ็กเกจที่เขาจะอัปเดตเข้ามาในรอบนี้นะครับซึ่งภายใน อาร์ โอ Shop เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Special Offer ที่จะมาขายไม่ว่าจะเป็นแพ็คที่ขายด้วยเพชรซึ่งเพชรเนี่ยก็เหมือนเซต Awakening เลยนะครับก็ซื้อกันทุกครั้งนั่นแหละนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เองเนี่ยก็จะมีของรางวัลที่ให้เรานั้นนำมาเติบโตอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวของหินตีบวกนั่นแหละนะครับอ่ะโดยแพ็คนี้เองเนี่ยก็จะมีแล้วแต่เลยว่าใครจะเอาไปเลือกอะไรส่วนตัวผมก็จะเลือกพวกหินแฟชั่นนำมาตีบวกนะครับก็จะเป็นตัวของ B Energy แต่แนะนำว่าให้ซื้อเอาไว้นะครับและยังมีตัวของอ่ะบัตรสัตว์เลี้ยงอีก ยี่สิบ อันนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บสัตว์เลี้ยงไม่ว่าใครจะทำดูแนวขั้น สาม ขั้น ห้า หรือว่า Earth Lord จะขึ้นเป็นขั้น สิบ อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องซื้อแพ็คนี้แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมอ่ะและนอกจากนี้พวกแพ็คแมวนะครับก็จะมีตั้งแต่แพ็คสามร้อยนะครับผมสามร้อยแปดสิบแมวที่จะมีตัวของขนนกนะครับสิบอันนะครับผมแล้วก็บัตรกาชาอีกอย่างละหนึ่งอันสองอันนะครับกาชาสองอันการ์ดหนึ่งอันนะครับแพ็คเก้าร้อยแปดสิบนะครับก็จะมีตัวของเฟืองแดงและที่รีเฟืองแดงนะครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับในราคาเก้าร้อยแปดสิบแมวนะครับอ่ะใครที่มีเฟืองแดงเบาอยู่แล้วไม่ตรงสายก็อย่าลืมมาซื้อไปรีกันดูนะครับมีขายทั้งหมดสามแพ็คด้วยกันนะครับแพ็ค สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับก็จะมีในเรื่องของซีจิวแบบเลือกแล้วก็ตัวของหินในการอัพซีจิวส้มขึ้นไปนะครับผมอ่ะทั้งหมดสี่อันอันนี้ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ส่วนตัวมองว่ามันยังหาได้อยู่นะครับตามปกติก็จะมีแค่อันนี้นั่นเองนะครับ Flower ซีจิว Crystal ที่ยังรู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันเร่งได้แต่ว่าถ้าเราไปซื้อหน่วยแมวเนี่ยมันแค่อันละสองร้อยเองไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเซตของขนนกนะครับขนนกขาว หกสิบ อันขนนกดำ สี่สิบ อันนะครับแล้วก็มีขนปุยอีก สามพันห้าร้อย อันในราคา สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ เช่นกันนะครับใครที่เติมเงินอยู่แล้วก็ค่อนข้างคุ้มอยู่พอสมควรกันเลยนะครับอ่ะ X-Match Refi นะครับหรือว่าการตีบวกนั่นเองนะครับใครที่เป็นสายตีบวกอยู่แล้วนะครับผมก็จะลองไป หาช่างตีบวกแล้วก็ซัดหน้ามันได้นะครับผมนะมีกล่อง สองร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็หินกันแตกที่เลือกได้อีก แปดสิบ กล่องนะครับและสุดท้ายนะครับ X-Match Card Pack นะครับสำหรับใครที่พลาดในรอบก่อนของ Awakening เนี่ยเอากลับมาขายอีกแล้วนะครับในเรื่องของการเลือกการ์ดสีม่วงนะครับผมหนึ่งใบที่เป็นการ์ด mini boss นะครับใครต้องการการ์ดใบไหนที่เป็นการ์ด mini boss หรือว่าพวกการ์ดอ่ากาชาสีทองนะครับที่เป็น rate สีทองอย่างพวกเหมืองพวกวัวพวกไฮร่าอะไรพวกนี้ก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับอ่าส่วนใครที่ทำเซตนู่นนี่นั่นที่นะครับที่เป็น Empower สายคีอะไรพวกนี้ก็จะมีการ์ด Cruiser King อยู่ด้วยนะครับผมอ่ะขาดอันไหนก็เลือกกันได้เลยนะครับในแพ็คนี้ก็ยังถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมสำหรับการ์ดเซตนี้เนาะ ก็ลองเลือกกันได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับเป็นอันหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มถ้าใครมีแมวแล้วก็เติมเงินอยู่แล้วเนาะ สำหรับกิจกรรมคริสต์มาสในคราวนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าหากว่ามีอัปเดตเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ละกันนะครับสำหรับใครที่เล่น Ragnarok อยู่ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องของ Level ไฟว์ ไว้ด้วยละกันนะครับช่วงนี้มาติด Ragnarok แล้วนะครับผมก็อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆเนาะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน